ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนซื่นเนาะครับเนาะเอามื้อนี้ ทางช่องมหาเฮงม่วนซื่นมหาเฮงภาพมวลเจี๊ยบ165เนาะได้เอา ปัจจัยที่พ่อแม่พี่น้องทางช่องร่วมบุญกันเข้ามาเนาะไป ขึ้นให้ปู่ตาเนาะครับเนาะไปถวายให้เพิ่น เพื่อเพิ่นที่ได้ไป สร้างประตูโค้งนะพี่น้องเด้อเอามื้อนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศนำกันอยู่หอประทับครับผม ปู่เพิ่นสิว่าจังไดแหน่ เพิ่นสิมีแนวทางอีหยังฝากพ่อแม่พี่น้องแหน่เนาะ เบิ่งคลิปให้จบเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กัน ไปเบิ่งบรรยากาศบนหอประทับนำกันครับ
มองไงวะมาหัวไงกระรอกกระเรือ
แล้วพวงมาลัยกับ
เออเอาเขามาแล้วมันคือว่าเรื่องหัวหมู อันนี้พวงมาไหนเออคือมาหนักค่ะไม่ว่าจากพวกที่เก่าพวกหวัง
เก้าพวงกับปู
ที่เก่าทันดอก
จ้า 19พวงกับปู
วันที่19พร้อมเด้อปู่
ก็มันค่อยเฮงเข้าใจไหม
จ้า
หัวหมูก็หนึ่งงาน
จ้า
เออเอาให้ลูกหลานไม่ถกไม่รักไม่ถกไม่มา ทุกขผักแข็งแรงแล้วลูกแล้วหายเมื่อไหร่ร่องหายข้องไหลมา ปากที่เข้าปากที่เข้านับพวกมาได้ที่เก่าพวกมาค่ะ
จ้า
ฮะรับให้แล้วแล้วลูกแล้วเจริญเจริญ ให้ต้องเริงไม่แห้งบ้าง หัวหมูมันไงผักไงไงเนาะ
ครับมีแต่หัวใหญ่หมด
ไงไอ้หรือไอ้หลอร้ายว่ามันไงหรือร้าย เอ้ยกินมัดบ้านมัดเมืองกับป้าเหมือนกับหัวหมูไงค่ะ พวงมาไรกะทิเก่า หัวหมูกะนึงเนาะ อ่ะไปปั่นกันกินแล้วหัวหมูมันไงก็มากินว่าเหมือนกับคือ
ครับ
กินมัดบ้านมัดเมืองก็ได้ วันนี้วันที่19ใช่ไหม อ้าวลูกหลานได้มาสักการะบูชาได้มาแต่งขันบ้าขันบุญกับไม่อยู่นะลูกเนาะ มาขอโชคขอลาภขอโชคขอหมาน ในกิจการงานกับไม่ บางคนก็ทำเลยเนาะ ในเมื่อทำไปแล้ว ก็เลยจัดขันมาให้อีพอเลยว่ากับอีพอแบบว่าสั่งเขารักคนว่าหาพอรับให้เราเริ่ม ให้เจริญเจริญทุกคน อ้าวว่าจังไหนไม่หยังอีก
เอา ร่วมบุญน้ำปู FC ปู
อันนี้ไอ้ที่บูตา ร่วงมือมานะลูกเนาะเอา ให้เจริญเจริญให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากิจการงานให้เจริญก้าวหน้านะลูกเด้อเฮ็ดอีหยังว่าชงพ่อใดก็ให้ได้เฮ็ดอีหยังว่าชงพ่อรวยก็ให้รวยบอกว่าตัดแว่นตาให้แว่นกันนังว่ามันว่าเห็นหูอีแว่นกองกอยไปตัดแว่นตานังว่าแว่นสายตาพ่อทางไว้เราเรียกกันหมู่ว่านได้
แว่นตาบ่ปู
จ้าปู
สายตา50กันนังว่า50กันนังว่า มันว่าเห็นหูเห็นว่าไร่คือไร่เสียงลูกหลานพอกับว่าเห็นว่าหลายคน
ห้า
ตาไร่หรืออีนั่งหมกเปียก
อืม
เขาว่าเราตาไร่เนาะ
เลขมันบ่ปูหา
ไปตัดแว่นทักกันตั้งที่เห็นหูอันนี้มันเริ่มก็คือได้คือ ไปตัดแล้วมืออื่นแล้ว
จ้าปู
ไปตัดให้เรียบร้อย แว่นสายตา เขาเอิ่นแว่นทิพย์รู้จักแว่นทิพย์ว่า
จ้า
ใช้เราเห็นความหิ่งถูกไหม ว่ามันธรรมดาแบบไหน เขาหมักเสียงเองก็ไปตัด เขาหมักเสียงเองนั่งนอนนั่งนุ่งเอาทิพย์เก้าเขาเขาเอาหาทิพย์กันนังว่า
ตัด 19ดีกว่ามั้งปู
อืม
เอาอยากไว้รุ่นว่ะ
เออยังไม่รุ่นนะปู
อืม
ไว้รุ่นก็จัดไป19ไปเลย ของพ่อต้อง50
อืม
ส่วนวัยรุ่น19ส่วนวัยเท่า50ว้ายคักแน่เนาะ
เอาใส่กันเลยบ่ปู
แต่แล้วแต่อันนี้ก็ได้แต่ บ้าว่าที่ใช้กันได้จังไหนเป็นยังไง
59นะปู
ใช้กันว่าได้หรอคนเราสายตา ของผู้เฒ่ากับของผู้นุ่มถือว่าใช้กันจังไหน ของผู้เฒ่าใช้เราไปใช้ของไม่รวมมันก็คือเห็นผู้ถึงว่ามันคือนั่งได้ ของไม่รวมมาใช้ของผู้เฒ่ากับว่าเห็นผู้คือกันนะต้องแยกกันได้เข้าใจว่า
จ้า
ต้องแยกกันผู้นุ่มกับผู้เฒ่า คนละสายตาเนาะ สายตาคนนุ่มกับสายตาผู้เฒ่าว่าคือข้อกันได้จังไร อีนั่งต้องก้อยกับว่าไป นางหลับพ่อชนะอย่าลืมได้ขาดนะ เฝ้าไปตัดเด้อ เฝ้าไปตัด
จ้าปู
มือเอื้อว่าที่ข้างหลังหรือทางใกล้เราเด้
อืม
ใกล้เราเด้
ตักใส่วันที่หนึ่งเลยบ่ปู
ตัดไทยเร็วเร็วนี่ละหามันท่านมาถึงนึงแล้วล่ะมันถือว่าเห็นผู้อ่านได้คือได้เสียงลูกหลานได้ ลูกหลานมันหลายผู้หลายคนมันว่าล่ะใช้งานแบบมันก็คือขยายมันเป็นแรงคือเขาว่าเห็นหมดเลย เห็นหมดอย่างว่า ใช้แล้ว กัดจางเลย ไปเลยว่ะ อ่านว่าไม่ผิดขันใช้แว่นแบบอ่านว่าไม่ผิดแล้วลูกเรา
เดี๋ยวแม่
ไปตัดบักเสียเองก็ไปตัด
ครับ
อย่ามาแย่งของพอร้ายมาคนเราสายตาร้าย
<chuckles> ครับ
ต้องไปตัดของไผของมัน ของอีนั่งนกเจี๊ยบนี่ก็จะได้คิดเก่าคือกัน ของอีนั่งก็ก้อยก็คิดเก่า ดึงเราไว้ก็คิดเก่า อีนางแตงโมก็คิดเก่า อีนางนัทช้าก็คิดเก่า มหาเฮงสงชัย50เหมือนพ่อ เออ มาว่ะมหาเฮงก็เท่าเราได้ กระทบไทยหาคือเข้ากัน ชวนเด็กน้อยไว้รุ่นทิพเก่าชวนไว้เท่าหาถึง
อืม
จางได้เนาะ
ไปตัดมาแล้วหงายตึมเลยเด้ปู
ครับผม
ว้ายหมายจังไหนแห้งเห็นขาดฉันจุ
สร้างตัดอย่างดีใส่เข้าไปถอดออกมาหงายเลย
ไอ้มาไม่หงายของคอเรามาไม่หงาย
โอ้ ของปูบ่มีหงายเนาะ
มาไม่หงายแห้งเห็นขาด
ครับผม
เห็นขาด ว่ามันธรรมดานะ ใครเขามาเห็นเพ้อเวอร์หรือว่าเห็นฮอตนี่ก็นังว่า
อืม
อืม
ว่ามันธรรมดานะ ของบักเสียเองไปใช้คลิปเก่าโอ้ แกล้งกระจางเลย
ครับ
เห็นชัดเก่งเลยเห็นชัดเก่งเลยแล้ว
ครับ
พากันเฝ้าไปตัดมืออื่นนะมันถือว่าท่านหูจักปะ
ครับ
ขั้นนั่นไปตัดมันเยี่ยมคือมันโดนพวกมันถือว่าท่านหูจักปะ ไปตัดมืออื่นคือพ่อถือใช้ที่กันนั้น
จ้า
สิใช้ร่องเบิ้งวันตาเขาคือว่ามันแต่มันชัดเก่งกระดอกกระเดือ มันเป็นแว่นที่เด็กเขาว่าเรา แต่ว่าชวนดื่มเราด้วยว่าหาแต่ไทยหรอกก็ว่า บ่ไทยก็เห็นเนาะ บ่ไทยก็เห็นก็เคยเวอร์ก็ต้นไม้ก็เห็นนะว่า เฮ็ดเคยเวอร์อยู่
อืม
อีน้ำแตงโมกับเคยเวอร์ อันนี้ใครว่าหาเลย อันนี้ใครว่าเก่งได้พูดนะ
อืม
แสดงว่าสายตานั่งเด็กเนาะ นั่งว่าผ่า ถ้ารับผู้ใดบ่เห็นบัตรพอถือว่าใครไปตัดเด้อ เริ่มไปตัดแล้วลูกเริ่มทางเขาเริ่มมันถืออังนี่ คันมันอังแล้วมันบ่ได้เลยมันเยี่ยมขึ้น มันถือเลยว่าที่นึงไปบ่เห็นเลย เพราะฉะนั้น ให้ไปรีบตัดนะเริ่ม
จ้า
มาละ พิจารณาดูกันพิจารณาดูกัน
ตัดของปูติก่อนปู
ตัดน้ำกันนั่นตัวพร้อมกันตัว
อืม
เขาไม่หลายแผนกดูได้
ครับ
เป้าไปตัด ขั้นต่อไปมันหลายคนมันไปตัดมันคืออ้างกันเข้าใจว่า
ครับ
ขั้นไปตัดที่หลังพอว่าด่านเมื่อใด
โอ้
ด่านเมื่อใด ต้องรีบไปตัดก็เข้าใจว่า
ครับผม
ขั้นสำคัญว่าขั้นแทงแน่นอน เพราะว่าเดือนนี้ประหยัดเด้
<laughs>
เดือนนี้ประหยัดไม่เข้าแปด บอกหอดถามถึงมันบอกอีร่างกองกอง
จ้าปู
เดือนนี้เป็นเดือนประหยัด วันนี้ก็วันที่19เนาะ
ครับ
จ้า
เหลือว่ากี่วันได้หรอเหลือแค่เก้ามือว่าวันหรอ
จ้าปู
เก้ามือก็คือได้เงินข้าวหรืออีกแล้วว่าค่ะ ถือได้ไปหาแม่ตะเคียนอีกแล้วว่า จำได้แล้วล่ะพ่อบอก แม่ตะเคียนน้ำแดงไม่ต้อง
จ้าจำได้อยู่จ้าปู
พวงมาลัยเอาไปทิพกับ ผ้าแดงเอาไปเก็บถุงเด้อ
จ้า
ผ้าแดงเก็บ พวงมาลัย19
ร่วมกันบ่ล่ะปู่
กาแล้วแต่ กาแล้วแต่ ไปพิจารณาดู แม่ตะเคียนว่าอยากได้เขานี่ละง่วงหนึ่งว่าค่ะ
อืม
พ่อก็เลยว่าเอานั่งร่ำนั่งเอาคือเก่าว่าค่ะ เอานั่งร่ำไปนั่งร้าย อยากเบิ่งแต่นั่งร่ำอยากเบิ่งแต่นั่งร่ำ บังหันพ่อก็จัดให้เราได้ น้ำแดง5 ขวด พวงมาลัย เท่าไหร่อีนั่งก่อนก่อน
เก้าพวงจ้ะปู
เอาพวงมาลัย9 พวง ผ้าแดงกี่ผืน
เจ็ดผืนจ้ะ
นั่น วันนี้ก็จัดเหมือนเดิมไง
จ้า
จัดให้เหมือนเดิมถ้า ไม่จัดให้ แม่ตะเคียน ไม่ได้ดูหมอรำนะ พ่อว่า บ่ได้ดูหมอรำบ่ได้เบิ่งน้ำรำพอได้พ่อว่า จัดให้เหมือนเดิมแต่เลิกบอกว่าแม่ตะเคียนก็เลิกบอกว่า น้ำแดงว่ากินหรอกง่วงไงว่าจัง กินน้ำแดงแล้วมาถึงร่มคุ้มว่าทางว่า เอาแต่ผ้าแดงพระอีพออาจารย์ผ้าแดงจักเก็บผืน พวงมาไล่จักทิ้งเก่าทว่าค่ะ พอกะเลิกวางน้ำเอาเท่านี้กะดีคือกัน ว่าชื่นเปลืองเพราะว่า ไม่จังว่าชื่นเปลืองเข้าใจว่า
จ้า
ครับ
จังได้ก็ตามแต่ อย่าลืมผ้าแดงเด็ดขาดเด้อผ้าแดงเด็ดผืนเด้อ
ครับ
ผ้าแดงนะ
จ้า
ไม่ใช่ผ้าเกล็ดทิ้งนะ
จ้า
ครับผม
ผ้าแดงเกล็ดผืนพวงมาลัย19เท่านั้น เด้อ
ครับ
จ้า
ห้ามเด้อ เพราะว่าบ่ต้องเอาเรื่องหนังหลายมันทิ้งเปลี่ยนเอาแค่นี้พ่อว่าค่ะ หาพ่อก็เลยจัดให้มา เตรียมตัวไปพร้อมรำได้เลย พ่อกสิภาพไปคือเก่านั่นแหละ พอไปแล้วพ่อว่าแสดงบอกว่าฉันอ๋อจะถือไปแสดงหรือหนังหลักไปนั่งเบิ้งทึกๆนั่งหลัก บอกแล้วเนาะ บอกแล้วก็แล้วไปใครตัว บอกให้แต่งก็ร่างลืมแล้วก็ว่าได้เท่านั้นหลัก แล้วแต่คือพอแล้ว พอว่าบอกอีกแล้วอีนักกองก่อน
จ้า จ้าจำได้อยู่จ้ะปู่
อีนังมากน้อยจำได้ว่าอย่าง
จำได้ค่ะ
ตีว่ามันตายร้อยไปไถ ใจร้อยไปคุณพ่อ
เขียนไว้แล้ว
เขียนไว้ตู้แต่ว่าหันว่าออกว่าทาง
ลืม <chuckles>
พ่อมือลืมตลอด มาเป็นจังหวะนี่แหละดวงของคน มันโชคว่าทอกัน บนถึงท่านว่าทอกัน มันก็เลยว่าได้พอกัน บางเทื่อบางที่พอบอกดูไรเว้าดูไรแต่ว่าก็ลืมผู้รักคนอย่างนี้ป่านนั้นขี่ข้านคือโตหรือว่าออกจากคือรัก กูทุกข์เงินเก้าเกตปูนั่นแหละนะทำ เก้าเกตเติมแล้วรวยเติมแล้วรวยเติมแล้วรวยกูให้แต่กูทุกข์ว่าสั่นกูจ้างแต่ว่าเอาบอกได้โตเก่าว่าสั่น เป็นไงมันก็แล้วแต่ดวงนะลูกเนาะเพราะฉะนั้นพิจารณาดู เพราะว่ามันมีความเสี่ยง การลงทุนมีความเสี่ยงแล้วลูกเด้อ
อ่า
เพราะฉะนั้นให้พิจารณา ก่อนจะคิดก่อนจะทำก่อนจะตัดสินใจ ให้พิจารณาว่ามันว่าตรงไหนโดดต่ำโดดต่ำโดดต่ำใช่ มันก็ตายทั้งตัวมันก็จะได้ขึ้นว่ะ นั่นแหละพิจารณาคำบอกคำจ๋า บางเทื่อบางที่ออกแค่แน่นอน100% เอาคอเป็นประกันนะคะ บ่มีจักเอา บ่ท่านตายก็ดีเราด้วยไปหลัง ข้อกับว่าท่านขาดหน้าผากกับว่าแตก โตว่าว่าออกเสียงออกเนาะว่าท่าน เพราะฉะนั้นทุกอย่างมีปริศนา เพราะว่ามันเป็นคำกรสอนโลก พิจารณา รู้จักแยกแยะ รู้จัก บ้าง เข้าถือจังหวะ ก่อนเข้าถือคือก่อนเข้าถือคือก่อนเข้าถือทัดถือใจ ตรงนี้ว่าแม่กูว่าเอา ตรงนี้ว่า100%กูเอา100%กี่ครั้งแล้วลูก มีคนรวยไหม100%ไม่เห็นมีใครรวยเลยมีแต่เห็นคนทุกข์ เนาะ เราก็พิจารณาสิลูก พิจารณา พอกับยังว่ามีความเสี่ยง โปรดวิจารณญาณในการรับชม เขาก็ยังว่าอยู่อย่างนั้น เขาคือต่อมึงตึง เขากับพระเจ้าเรา ดักทุ่มหาหมดตัว อยากได้ร้ายมันให้อยากนี่ร้ายมันตายเป็นว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถึงเวลา พาดวงมือดวงมาพอสิพักแทงหายแล้วลูกเด้อ เดี๋ยวนี้พายุโตไปสักพัก บางเทื่อบางทีบุญทิ้งท่านเท่าที่เฮ็ดมา อาจจะบ่ท่านชมผลนะลูกเด้อ อาจจะยังไม่ส่งผลงวดนี้งวดหน้าอาจจะถึงคิวเรา ผู้รักคนว่าผู้ขารอคิวมาตั้งแต่ปีกายว่าค่ะ เราฮอดปีนี้ก็สิตายแล้วว่าค่ะ มาคิวเงาท่านว่าค่ะ บ่เงาจังได้ ลูกหลานผู้ใดก็อ่อนว่อน ขอทิ้งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใดก็อ่อนว่อนทั่วโลกนะลูกเนาะ ผู้ใดก็อยากได้โชคอยากได้ลาภอยากได้โชคอยากได้ไม้ มาอ่อนว่อนขอพรจากองค์ปู่ของเฮา แต่ที่ให้ไปเมื่อคือผู้ทุกคนเป็นไปว่าได้แล้วลูกเด้อ เฮาทั้งว่อนใจไว้ว่า เราพิจารณาตัวเองด้วยนะลูกนะ ว่าเราคิดดีทำดีหรือยัง ดูที่ใจ ถ้าอีพ่อให้ว่าถูกกูว่าเบิ่ง ถ้าอีพ่อให้ว่าถูกกูช่างอีพ่ออีพ่อขี่ตัว ผีขี้ตัวว่าค่ะ โรคติดวิญญาณนะลูกนะ โรคติดวิญญาณมีจริง ไม่ใช่ของเล่น แต่เพียงพ่อบอกว่า เราสักการะบูชาไหม หรือเฮาไม่ได้อยากได้ลูก สิ่งที่เขาทำทุกวันนี้เห็นไหม บายสีเทพบายสีพรหมบายสีปากทาง คารวะทุกอาทิตย์คารวะทุกศีล ด้วยบารมีดอกหมอกดอกไม้ อาหารการกินผลไม้หมากรากไม้ต้องเฮ็ดต้องจัดไม่ได้ก็ช่างเขาก็ทำนะลูกนะ เพราะฉะนั้น เฮาคิดแต่ละหน้าเฮาสักก่อนนะลูกเด้อก่อนที่ว่า ก่อนที่ว่าทิ้งทักทิขี่ตัวบางเทื่อบางที่แม้แต่ตัวแต่ของกันนั้นตัวทิ้งทักขี่นะลูกเนาะ บางเทื่อบางที่ตัวเองกันนั้นตัวคือกัน ว่าแต่ตัวทิ้งทักทิว่าแต่ตัวว่าตัวแต่ของหารังเทื่อ ตัวว่าโอ้กูมีความทุกข์ได้กูถือรางวัลที่หนึ่งว่าฉันคิดไปแล้วนี่ คือแค่มันมาใหม่ นั่นแหละต้องรอเวลา การทำบุญคือกัน ที่ให้ปากก็คือให้มันท่านใจเกินไปว่าอะไรลูกการทำบุญคือการเสียสละเลยเสียสละนะลูกเด้อ ว่ามันคือเอาดังเดียวเลยต้องรู้จัก แบ่งกินแบ่งใช้แบ่งทานด้วยไม่ใช่จะเอาแต่เข้ากระเป๋าเรานะลูกนะ เพราะฉะนั้นพิจารณาด่วนพิจารณาด่วนทั้งวันในวันที่19ใช่ไหม บ่เว้าหลายใหญ่ทางว่าไปหลายมันได้ภายในคือพี่ไอ้บอกมากน้ำเท้าจะลืมตัดแว่นตาเขาแล้วกัน
อืม
จ้าปู
แว่นตา แว่นวัดสายตาอีนางนกเจี๊ยบเขาเอื้อนว่าจังไรก็ เขาเอื้อนว่าเรนว่ะ
แว่นขยายบ่ปู
เขาเอื้อนเรนหาทิพย์ว่ะ
ขยาย 50ไปเลยนะปู
แว่นทิพย์ แว่นหาทิพย์ ไว้รุ่นเอาทิพย์เก้าไว้เท่าเอาหาทิพย์นั่นแหละ อย่าลืมเลยไปร้านได้เขียนไว้ ผู้ใดคิดว่าเจ้าของเป็นวัยรุ่นเอาทิพย์เก้า ผู้ใดคิดว่าเจ้าของเฒ่าเอาหาทิพย์แค่นั้นจบ ใช้เขาแล้วแจ้งกระจ่างเลย
อืม
แต่ว่ามาหาให้ว่าบ่เชื่อดอกว่าค่ะใช้แบบนี้ถือว่าเห็นหยังว่าค่ะ
อืม
แห้งถึงมือตึงว่าค่ะบ่แม่นได้ มาหาเฮงไปตัดเบิ่งแล้วบ่เชื่อพอเห็นเลย เห็นแท้แน่นอน เห็นห้องน้ำบักเผาน่ะ ทองลงไปแล้วเดียว เห็นค่ะ ใช้ติ่งดิ่งเลย บ่เชื่อไปตัดรอบเมืองหมดอื่นแล้วเริ่มไปตัดเลยพรุ่งนี้นะวันที่เช้าน่ะ รู้จักว่าวันที่เช้ากับวันที่20นั่นน่ะ ไปตัดมาไทย ผู้ใดว่าเห็นหงเห็นเหี้ยงนั่นน่ะ แทบคือเขา กินมือไหนกะแทบคือเก่า ไอ้ร่างหลาว่าจะกินไรพอทองมันไงเราได้ว่ากันคือเป็นพระทางกระจายไม่เกี่ยวกัน ไม่มีปัญหา เพราะว่าน้ำมะพร้าวเป็นยาชูกำลัง เป็นยาวิเศษด้วยเนาะ น้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำอมฤต กินแล้ว ทำให้สุขภาพแข็งแรงเพราะว่าหายไปหนังหลักกินน้ำมะพร้าวทื่อๆมันทองไงง่ายกับเรื่องของทองมันคือเป็นหนัง
จ้า
มันคือที่เก่า อาหารแรกนี่หรอ
ครับ
จ้า
อาหารพ่อก็คืออยากกินชุ่มน้ำใหม่ดูนะ
จ้า
อืม
ช่วงกินน้ำมันแรงก็ดีได้รับชุ่มน้ำใหม่ประหยัดเรื่องดีนะ
จ้า
อาหารแรกเนาะ
จ้า
ชุ่มน้ำใหม่ใช้บักแตง
จ้า
เฮ็ดบ่ท่านแบบพ่อไปคือเอาโบดว่าท่านคือทุ่มเขาชุบหรอกเนาะ
จ้า
คือทุ่มเขาชุบหรอกอาหารแรกนะ
จ้า
สำหรับวันนี้นะ
จ้า
อาหารแรกสำหรับวันที่19มาบ้า
จ้า
ชุบมาใหม่ก็ไปซื้อเอามาคือสิขายแพงแบบนี้ก่อน ขาย50 บาท
อืม
ขาย50 บาทป้าที่เขามันอิงกันว่าละ50
อืม
อืม
บักแตงว่าเขาบักแตงแห้งแข็งก็ไฟเขาใช่ปะ
กินข้าวหลายๆปู
บักแตงกับแห้งพ่อบักแตงเนาะ
จ้ะ
เอาบักแตงจักปากเนาะมาคือขายกล่องแล้วแพงขายมันก็จะเอาก็ว่า
เอาจ้ะปู
ขั้นบ่เอา ทุกน้องใหม่กับว่าไม่พักกลับเนาะ
จ้ะ
เอ้ยเพราะว่าเอาหัวทิ้งดีกว่า มากินกับทุกน้องใหม่ มันจะเข้ากันบักแตงวะ เนาะ
จ้ะ
เอาทิ้งมาจ้ะ19 บาท
นี่คือโต
เท่านั้นล่ะ ที่ขายพอดีที่แต่ว่าขายนะ จ้าเป็นงั้นกันทอดบาท เนาะ
จ้ะ
แปลกดูไหม พอว่าคือว่าขาย20ถ้าหามันเด็กถ้าขายให้ยังถือเก่าว่าทางพ่อถามเขา เขาก็เลยว่า โอ้ยพ่อ นางหนามันจะขายดีขายบ่หอดเท่าบาทขายทิพเก่าเท่านั้นหนาว่าทางว่า เอ้า บ่ขายทอดถือพ่อว่าบาทเดียว บ่เป็นหยังพ่อเอาไปโลดว่ากันทิพเก้าเท่านั้นหลักว่ากันอ่ะ ทิพเก้ากับทิพเก้าเนาะ
จ้ะ
นั่นล่ะทุกดอกไม้50ทิ้งมัดละทิพเก้าบาท แค่นั้นจบข่าวเนาะ
จ้า
อาหารแรงเรามานำร่ายไหลเลยเริ่มหิวอะไร เริ่มอยากกินชุบน้ำใหม่ เนาะ คือสีแข็งพอว่า
จ้า จ้าปู
เฮ็ดตอนแอบแล้ว ได้เฮ็ดตอนนั้น ใช้ยานั่งเขียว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  ช่วยบักแตงใช้จักหน่อย ใช้ขอบขวดจังไรต่ำตัวตัวตัวมาที่ว่าเอาปลาแดกใช้น้ำตอนนั้นน่าก็แรกวิ่งนะ เต็มหวานเนี่ยเต็มข้างมันยากเนาะ เอาข้าวเหนียวคุยหวานคุยคุยคุยหวาน แล้วก็เอาขิงมาหวาน เอาใช้กัดใช้อ้อยมันแทบคักแทบแม่กันนะหวาน ผู้รับคนเริ่มหิวข่าวแล้วนะ หนึ่งข้าวเหนียวห่อนๆแล้วไปกินข้าวเจ้าแล้วมันว่าแทบกินข้าวเหนียวของทักว่า
จ้า จ้า
เก็บคอ
จ้า
เนาะแค่นี้เนาะ
จ้า จ้า
ครับ
เอาโฉกโฉกหวานหวานแล้วลูกเริ่ม ให้ลูกหลานไม่ถูกไม่หลับไม่ถูกไม่มาสุขภาพแข็งแรงหายเงินไหลน่องหายทองไหลมากกิจการงานให้จะเริ่มเก่าหนานะลูกเด้อเอารวยรวย
สาธุสาธุสา
เฮงเฮง ดาเริ่มถือ ชุบมาใหม่มากินแล้วแรงเด้อ
จ้า
ครับ
ครับตามนั้นครับผมสวัสดีครับ